สามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทย ผู้นำต้องทำก่อน การขับเคลื่อนผู้นำการเปลี่ยนแปลง และการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยกระบวนการบูรณาการ เจ็ดภาคีการพัฒนา และใช้กลไก สามห้าเจ็ด สร้างพลังชุมชน ใช้พลังชุมชน ในการพัฒนาชุมชน ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วม บูรณาการทุกภาคส่วนให้เกิดความรักความสามัคคี การใช้แผนชุมชนเป็นเครื่องมือในการพัฒนา ด้วยแนวคิดข้อมูลดีชี้เป้า เข้าแผนบริหารด้วยกันชีวิต ติดตามแก้ไข พาไปพบทางออกของชุมชน
ก็ในส่วนของในเรื่องของแผนชีวิตแผนชุมชนคนดอนนางหงส์นะครับ ก็จะมีข้อมูลดีชี้เป้าเข้าแผนบริหารด้วยแก่นชีวิต ติดตามแก้ไข พาไปพบทางออกนะครับ
ว่าอื่นๆที่เรากำลังจะ พากันไปในจุดนี้ก็คือของเราน่ะวิถีชีวิตของเรา
ทางออก ในชุมชนตำบลดอนหงส์นะครับผมก็คือหนึ่งนะครับการส่งเสริมอาชีพในชุมชนนะครับการออมนะครับการสร้างกองทุนออมทรัพย์นะครับ
รหัสผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลดอนหงส์สู้สาม สอง หนึ่ง
ว่าพวกผมกับอาร์มที่คุยกันนะครับก็คือหนึ่งการแก้ไขเรื่องปัญหาด้านยาเสพติดนะครับก็เป็นเบื้องต้นส่วนหนึ่งที่ว่า เอาหลักๆเลยว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะเป็นหลักนะครับ
จริงน่ะมันก็มีอยู่นะคะในหมู่บ้านเรานะคะ แต่มัน มันเงียบไปนะคะ
เราสามารถยืนหยัดและมีแหล่งอาหารรับประทานด้วยตัวเองถ้าตำบลของเราเข้มแข็งมากพอ หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน ไม่ต้องออกจากตำบลแต่เราสามารถอยู่ได้ เราจะเป็นชุมชนที่เข้มแข็งจริงๆไม่ได้ทำเพื่อจะผักชีโรยหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ เราเคยพูดกันมาแต่อันนี้เราทำเพื่อตัวเองเพราะว่ายุคนี้โรคระบาดก็เยอะสงครามก็เยอะเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยเหลือตัวเองพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด
ด้วยหนึ่งผมก็ทำงานในอบตนะครับ ทุกกิจกรรมทุกโครงการนะครับเราจะอยู่ดีๆเราจะทำขึ้นมาเลยก็ไม่ได้นะครับมันต้องมีในแผนนะครับมีในแผนพัฒนาท้องถิ่นมีในข้อบัญญัตินะครับถึงจะทำได้นะครับ
นะคะในชุมชนของเราไม่ว่าจะเป็นต้นกฐิน ต้นไผ่นะคะที่เล็กๆนะคะเขาเผาออกมาแล้วมันสามารถที่แบบเป็นแท่งนะคะ แบบดังแบบเคาะแบบดังแก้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 งนะคะ
พอเพียงเช่นกันนะคะ และกิจกรรมดีๆ ที่ทางชุมชนได้จัดขึ้นนะคะก็คือ
เมินผลประเมินผลว่าเป็นยังไงมันสำฤทธิผลไหมมันก็คือทางออก ที่จะทำให้ทุกคนเดินไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็ขออนุญาต
ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
ใส่รหัสทางนี้มีผลผู้คนรักกันตำบลดอนนางหงส์สามสองหนึ่ง
ประกอบกิจการร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เอาเรี่ยวแรงงานลงหวานดินหากินเป็นสุข
หากินเป็นสุข
เราบุกเราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
เกิดความสมบูรณ์พูนสุขพลันเราร่วม
ครับ การสร้างความมั่นคงทางอาหารในชุมชน พวกเราจะมุ่งเน้นกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชุมชนให้เกิดประโยชน์ เช่น การปลูกผักสวนครัว ตามรั้วหน้าบ้านให้กินได้ และยังเหลือแบ่งปันในชุมชน มีการเลี้ยงสัตว์ไว้บริโภคเอง เช่น การเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงกบเลี้ยงปลา อย่างผักสวนครัวก็มีการปลูกหลากหลายชนิด เช่น พริกกะเพรามะเขือ ต้นหอมสะระแหน่ ตะไคร้ใบมะกรูด ไม่น้อยกว่า สามสิบ ชนิด ในชุมชนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างความสามัคคีปรองดองในชุมชน แบ่งปันกันในชุมชน เหลือกินเหลือใช้ สามารถพึ่งพาตนเองได้ สามารถทำกิจกรรมร่วมกันในชุมชนได้ อย่างเข้มแข็ง การสร้างความมั่นคงทางอาหารในชุมชนของเรา อย่างน้อยๆถึงโควิดมาอีกรอบเราก็อยู่ได้ ปิดหมู่บ้านสามเดือนเราก็ยังอยู่ได้ เพราะว่าหนึ่งชุมชนของพวกเราเข้มแข็ง อย่างมีอยู่มีกินมีใช้ มันก็เกิดความยั่งยืนในชุมชนของเรา
ทันที อย่าได้รี
นี่แมงลักนี่ก็คือถ้าเราซื้อมามามา วันละห้าบาทหัวหน้าคิดว่าเดือนหนึ่งเท่าไหร่พอซื้อมาเดี๋ยวก็เน่า
อืม
นี่คือเราเก็บกินได้เลยนะคะหัวหน้าแล้วก็มีต้นหอมการปลูกไว้กินนะคะ
ครับ
แล้วก็แบ่งกันค่ะ ในคุ้มเหลือบางครั้งได้ขายได้นะคะหัวหน้า
อืม แบ่งปัน
คือเป็นรายได้เข้าสู่ครัวเรือนเราได้ค่ะ
อ๋อ
ข้อดีในการปลูกผักสวนครัวนะคะหนึ่งก็ลดรายจ่ายนะคะ ในครัวเรือนเพราะว่าเขาปลูกไว้นี่จากเราจะซื้อต้นหอมเดียวนี้แต่ก่อนต้นหอมสองบาทสามบาทต่อมัด แต่เดี๋ยวนี้ขึ้นขยับมาเป็นสิบบาท ซึ่งเราซื้อมาสิบบาทใช้ไม่หมดเน่าเลยค่ะนั่นแหละคิดดูว่าสิบบาทต่อวันแล้วเราคูณเข้าไปต่อ ต่อเดือนต่อปีเราจะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ถ้าเรามีในครัวเรือนเราไม่ต้องซื้อ และได้กินผักสดปลอดสารพิษด้วยค่ะ
ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักแผ่นพื้นดิน รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาลสร้างหลักฐานและมีงาน
ความมั่นคงในชีวิต เรามีการส่งเสริมอาชีพ เราก็มีกลุ่มปลูกยาสูบ มีกลุ่มเลี้ยงโค มีกลุ่มข้าวแปรรูปเพื่อการผลิต กลุ่มสวัสดิการของชุมชน การช่วยเหลือในของคนในชุมชน เรามีการดูแลสอดส่องเพื่อป้องกัน แล้วก็มีการช่วยเหลือเกี่ยวกับการไปช่วยเหลือกรรมซ่อมแซมบำรุงปรับปรุง เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายของชีวิตและทรัพย์สินในชุมชนของเรา บวชป่าบวชต้นไม้ เราก็จัดชุดจิตอาสาไม่ว่าจะเป็นชุมชนหมู่บ้าน นักเรียนทำให้เกิดความรักความสามัคคีของชุมชน
กองทุนแม่ของแผ่นดินมีการเชื่อมโยงกับทางวัดโดยที่วัดมรุกขนครเป็นแหล่งปฏิบัติธรรมทำให้เยาวชนหรือคนในชุมชนเนี่ยห่างไกลจากเรื่องของยาเสพติดใช้ลานธรรมในการดูแลสมาชิกที่จะมีความสนใจแล้วก็ห่างไกลแล้วก็มาปฏิบัติธรรมในการดูแลระดมทุนจากสมาชิกและสิ่งสำคัญก็คือเราจัดสวัสดิการของกองทุนสมาชิกในกองทุนของเราโดยสมาชิกครัวเรือนละสิบบาทค่ะเราก็สามารถที่จะป้องกันหรือดูแลสมาชิกของเราได้อย่างเข้มแข็งจะจะตั้งจุดตรวจจุดสกัดแล้วก็มีการลาดตระเวนซึ่งเฝ้าระวังในด้านชายแดนตลอดโดยมีคณะกรรมการกลไกของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านระดับตำบลเนี่ยคือเราอยู่ทุกวันแต่ในส่วนของหมู่บ้านเราจะอยู่ในสามวันต่อครั้งหนึ่งสามารถมีผลงานที่เราสามารถจับยึดตรวจยาเสพติดได้เป็นระยะระยะช่วยเหลือในด้านภาคีเครือข่ายอย่างเช่นหน่วยงานราชการทหารตำรวจที่มีการส่วนร่วมกับชุมชนของเราและที่สำคัญคือชุมชนมีความรักในที่จะช่วยเหลือกับผู้นำชุมชนเพื่อให้รู้ข่าวสารและก็มีการป้องกันร่วมกันเสมอมา
ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจ
นำเสนอชุมชนบ้านหนองสโนหมู่ที่หกตำบลดอนนางหงส์ในในภาพรวมเนาะหนองสโนเนี่ยเป็นหมู่บ้านเมื่อก่อนเป็นหมู่บ้านที่ยากจนเอ่อคนในชุมชนนี่ไม่มีอาชีพไม่มีงานทำจากนั้นก็ก็ได้รับการช่วยเหลือจากสำนักงานพัฒนาชุมชนในเรื่องของโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนกขคจจึงได้งบประมาณ สองแสนแปดหมื่น บาทบาทมาประกอบกับทางคนในชุมชนนี่ได้คิดในเรื่องของแผนว่าจะ กำหนดทิศทางการพัฒนาคนในชุมชน เพื่อให้พ้น จากความยากจนหรือมีอยู่มีกินได้อย่างไร มีอาชีพทำอย่างไร เรามีระบบตลาดนำอยู่แล้ว ที่สามารถซื้อจากสมาชิกเป็นผลผลิตข้าวเป็นผลิตผลจากการแปรรูปทางการเกษตร จะเป็นตะไคร้จะเป็นดอกอัญชัน แล้วก็ พืชอื่นๆที่ทางเกษตรกรหรือสมาชิกชุมชนผลิตได้เอง กิจกรรมที่โดดเด่นของวิสาหกิจชุมชน หรือในนามชุมชนหมู่ที่หกที่โดดเด่นที่เกิดประโยชน์ก่อเกิดประโยชน์สมาชิกก็คือเห็นจะเป็นเรื่องข้าวเป็นหลัก ข้าวนี้ทางกลุ่มก็จะขายให้กับโรงพยาบาลกิโลกรัมละ สี่สิบสาม บาท ก็จะเป็นรายได้ในภาพรวมปีหนึ่งอยู่ที่ประมาณล้านเจ็ดแสนบาท กลุ่มก็จะมาจัดสรรในรูปแบบของ ของการปันผลหุ้น ปีหนึ่งก็อยู่อยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางปีได้กำไรมากก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมณปัจจุบันก็จะมีในเรื่องของที่เป็นเด่นๆก็คือร้านค้าชุมชนอยู่ที่นาวัด กิจกรรมที่สองก็จะเป็นในเรื่องของ การผลิตแปรรูปข้าวอินทรีย์ตราพญาหงส์ กิจกรรมที่สามก็จะเป็นในเรื่องของการใช้พลังงานสะอาดคือโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็การใช้โซลาร์เซลล์ในการผลิตแปรรูปกระบวนการผลิตทุกอย่าง กิจกรรมที่สามก็เป็นกิจกรรมของการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ตราพญาหงส์ สี่ห้ากิจกรรมนี้ก็จะเป็นรายได้ของกลุ่ม
อย่าได้รีรอ ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
การขับเคลื่อนตำบลดอนหงส์เข้มแข็งในเรื่องของความมั่งคั่งยั่งยืนของตำบลดอนหงส์นั้นนะครับเป็นความมั่นคงทางด้านอาหารเมื่อเกิดโรคภัยต่างๆนะครับเข้ามาอย่างเช่นโควิดที่ผ่านมานะครับดอนหงส์ของเราสามารถที่จะนะครับดำเนินการโดยไม่ต้องจำเป็นจะต้องไปหาซื้อของจากที่อื่นเราสามารถแบ่งปันกันได้ ยืนหยัดในหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่เราร่วมกันทำนั้นนะครับก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนนะครับวัตถุดิบต่างๆนะครับอย่างเช่นอาหารนะครับที่เป็นพืชผักต่างๆโดย เรายึดหลัก หมู่บ้านวัดประชารัฐนะครับสร้างสุขนะครับท่านคือส่วนหนึ่งนะครับทำให้ เกิดความรักความสามัคคีในการแบ่งปันซึ่งกันและกันนี่คือนโยบายที่พวกเรานะครับในอปทและก็ชุมชนนะครับร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ ในที่ผมได้นำเรียนไปเรื่องของความเข้มแข็งของตำบลดอนนางหงส์นะครับก็ถือว่าเป็นตำบลที่ มีความสมัครสมานสามัคคีทุกๆด้านโดยเฉพาะเรื่องของการแบ่งปันกันการช่วยเหลือเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับกิจกรรมปลูกผัก ทางนี้มีผลผู้คนรักกันแล้วก็ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ทุกคนในครัวเรือนนะครับได้ช่วยกัน นำองค์ความรู้ที่มีอยู่นะครับมาปลูกพืชผักสวนครัวตามแนวทาง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงและก็ตามพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับที่ได้ให้แนวทางเรื่องของต้นทุนทางสังคมเรื่องของธนาคารอาหารปลอดภัยไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับซึ่งทุกหมู่บ้านก็ได้ช่วยกันขยายผลจุดนี้ไปสู่ความสำเร็จในส่วนของการสร้างความยั่งยืนมีแหล่งทรัพยากรคือผักปลอดภัยไว้บริโภคในครัวเรือน
ในส่วนของวัดนั้นก็มีส่วนร่วมในในการส่งเสริม ให้ชุมชน เรียกว่าเป็นแบบอย่างนะ ไม่จำเพาะเจาะจงลงไปว่า เป็นที่พึ่งทางจิตทางใจทางจิตวิญญาณเท่านั้น ในส่วนของ พืชผักสวนครัวอะไรต่างๆ ทางวัดนั้นก็ ทำเป็นแบบอย่างให้ญาติโยมทั้งหลายได้เห็น ได้มีส่วนร่วม หน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนอย่างนี้เป็นต้น บ้านวัด โรงเรียนคือบวร เมื่อ สามสิ่งนี้มารวมกันเมื่อใดเปรียบเสมือนกับ ก้อนเส้าสามก้อนเนาะ จะมีความมั่นคงขาด ก้อนใดก้อนหนึ่งนั้นก็จะไม่มั่นคง ดังคำที่ ตามตำบลเข้มแข็งได้กล่าวในสามมิติว่า มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน
มนมหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักแผ่นพื้นดิน รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักและตลอดกาลสร้างหลักฐานและมีงานทำประกอบกิจการร่ำรวยเพราะช่วย
มีผลผู้คนรักกัน
บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองตำบลดอนนางหงส์ ทรหด มาเรามาพัฒนากันเอาแรงปันไม่ละลดให้ปรากฏเร็วไวทำเข้าไป ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจ เป็นพลัง ค้ำจุนแผ่นดินไทย เลือดชาวชนบททรหด มาเรามาพัฒนากันเอา ประกอบกิจการร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง